แน่นอนเหรอแม่นอนอยู่
เรียกป้าก่อน ป้ากี้ไหน ป้ากี้
ป้าเหรอคนนี้ป้าเหรอ
ป้ากี้ใช่ไหมป้ากี้ใช่ไหม
คนนี้ใครจำได้ยังคะ จำไม่ได้อ่ะเริ่ม
สาวอุ้มได้เนาะ
สาวอุ้มได้
จุ๊บจุ๊บสิจุ๊บ
อ้าว
จุ๊บ จุ๊บเลย
อ้าวเอาสิ
จุ๊บเลย จุ๊บเลย
ไถหัวเลยเหรอ
จุ๊บเลย จุ๊บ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 ยัง
จุ๊บได้ไหม
คิสยัง
ไม่ได้ อันนี้เหรอคะ
โดนลากไปขโมยรถ
ใช่เหรอครับและกดเขาบอกให้กดตรงเนี้ยครับ
เจ๊กี้จะเปย์ใช่ไหม
หมดตูด
สาว <laughs> ไปสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่
สนิทกันแล้ว
ซื้อหมดเลยยังไง ซื้อหมดเลยยังไง ตังมาความสนิทก็เกิดเนาะ
เอา เอาตังมาด้วยจ่ายตังด้วย
จ่ายตัง
มีไหมตังอ่ะ
จ่ายตัง ไหนซื้ออะไร
ตังอยู่กับใคร
ตังอยู่กับใคร
อยู่กับแดดดี้
อยู่กับแดดดี้ เอาไหม
ฝากเอาป๊อกก่อนเดี๋ยวขอหยิบตังก่อน